สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมแอนพาไปนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันแม่วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ และวันนี้ดรีมจะพาทุกท่านมาร้อยพวงมาลัยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะดรีมฝากทุกท่านกดติดตาม กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดรีมหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่ก็คือดอกไม้อยู่หน้าบ้านเรานะคะ ทุกท่านค่ะ เราก็จะใช้เป็นดอกพุดค่ะร้อยเป็นพวงมาลัยนะคะ เพื่อไหว้แม่นะคะ หรือว่าเราจะร้อยพวงมาลัยดอกพุดไหว้พระก็ได้ค่ะ ทุกท่านค่ะได้เหมือนกันเลยค่ะ และวันนี้ค่ะดรีมจะทำเป็น2แบบนะคะ แบบที่จะร้อยให้ดูจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นร้อยแบบครึ่งค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ จะร้อยเป็นเต็มพวงเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ แบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งพวง แบบหนึ่งจะเต็มพวง แต่ส่วนที่เต็มพวงอ่ะดรีมร้อยไปแล้วเมื่อวานดรีมไม่ได้ ลืมถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะทุกท่าน แต่คลิปนี้ไม่ได้เป็นการสอนนะคะ ก็คือมาทำให้ทุกท่านดูนะ เพราะว่าดรีมไม่ได้เรียนร้อยพวงมาลัยมาโดยตรงนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าก็คือ คิดอยากจะทำแล้วก็อาจจะดูใน YouTube มาบ้าง แต่ว่า คือก็อาจจะทำไม่เป๊ะเหมือนเขาเลย ไม่ตามเขาเลย แต่ว่าทีนี้ก็จะทำเป็นแบบฉบับของตัวเราเองนี่แหละค่ะทุกท่านขา เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ นี่เลยทุกท่านค่ะได้เป็นดอกพุดสวยๆแบบนี้ค่ะ สดๆเลยเนาะ เดี๋ยวดรีมจะพาทุกท่านไปทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูดอกพุดที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้เป็นตัว เขาเรียกว่าตัวแบบเสริมอะค่ะ ห้อยเสริมนะคะ ดรีมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วแล้วเราก็เตรียมตัวไปทำกันเลยนะคะ ที่บ้านก็จะปลูกเป็นดอกพุดเล็กและดอกพุดใหญ่จ้า เพราะว่าปลูกไว้ไหว้พระด้วยนะคะ วันไหนที่เราไม่ได้ร้อยพวงมาลัยเราก็ จะเอาเก็บไหว้พระนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลยพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ และนี่เป็นพวงมาลัยที่ดรีมร้อยไปเมื่อวานค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพวงมาลัยที่แบบดรีมร้อยแบบเต็มพวงเลยนะคะ เป็นร้อยเต็มเข็มไปเลยนะคะ ร้อยรอบไปเลย ดรีมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแบบอะไร ดรีมเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ก็นี่เลยค่ะ พอใช้ได้ไหมคะทุกท่านค่ะ ก็คือดรีมไม่ได้เรียนแบบ ไม่ได้เรียนร้อยมาลัยมาโดยตรงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่างแล้วก็มีดอกพุดด้วย ขอใช้เป็นดอกพุดจริงๆต้องใช้เป็นดอกมะลิเนาะทุกท่าน แต่ว่าเราไม่มีเราก็จะใช้ที่เรามีนะคะ ก็ดรีมก็ใช้เป็นดอกพุดจ้ะทุกท่านขา ก็นี่เลยค่ะ พอได้ไหมคะทุกท่านขา ร้อยพวงมาลัยแบบนี้ไว้ไหว้แม่ค่ะ มาค่ะทุกท่านค่ะ พร้อมแล้วค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว อุปกรณ์เราก็จะมีเป็นดอกพุดเล็กแล้วก็พุดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นเข็มยาวแล้วก็เป็นด้ายค่ะ ด้ายที่เป็นด้ายร้อยพวงมาลัยนะคะ ที่ดีมสั่งมากับเข็มยาวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดีมก็จะสอดเป็นสอดด้ายเข้ามาก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ คือบอกก่อนนะคะว่าดีมไม่ได้มาสอนร้อยมาลัย แต่ว่าก็มา ทำคลิปให้ดูนะคะว่า ดีมร้อยมาลัยจากดอกพุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่เนาะก็อยากแบบ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จะ แบบนี้ค่ะ ดีมจะไม่ได้ใช้ใบตองรองอะไรนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ดีมเคยทำแล้วแบบนั้นอ่ะ ดีมทำไม่สำเร็จก็เลยเอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ฉบับของ ช่องดรีมแอนพาไปแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกต้องตามที่ร้อยมาลัยก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าดีมไม่ได้แบบมาสอนเนาะทุกท่านค่ะ แต่ว่าถ้าใครเห็นแล้วก็อยากทำแบบง่ายๆแบบนี้ก็ทำตามได้เลยนะคะ แบบนี้อาจจะแบบไม่ได้เป๊ะอะไรมากนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าก็พอได้ไหว้แบบ ได้ไหว้แม่ไหว้อะไรนะคะ หรือว่าเอาไว้แบบร้อยแบบนี้ไว้ไหว้พระก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆนะคะที่รับชมอยู่อยากร้อยก็ให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ เพราะว่าเข็มมันแหลมมากคมมากนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ ดีมก็จะร้อยเป็นแบบครึ่งแบบนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะเนี่ย ถ้าสังเกตดีมจะร้อยเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะร้อยต่อไปร้อยแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เป็นแบบนี้แล้วค่ะทุกท่านค่ะ และต่อไปนะคะดีมจะรูดดอกไม้นะคะ นี่เลยใส่ด้ายไว้นะ ร้อยใส่ด้ายไว้เลยนะคะ นี่ก็จะทำแบบนี้ไว้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบ เอาที่ตัวเองถนัดนะคะ ดีมถนัดแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นแบบครึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้อยต่อนะคะ และเราก็จะร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ร้อยจนเราพอใจว่าโอเค ความยาวเท่านี้เราพอใจแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ แต่ยังไม่พอค่ะ ดีมก็จะร้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้ก็ร้อยมาเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ความยาวเพราะว่าดอกไม้หมดพอดีค่ะ ใช้ตามดอกไม้นะคะ และที่เหลือนะคะจะเอาไว้ร้อยเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นอุบะเหรอคะ แล้วก็แบบเหมือนอุบะแล้วก็ตุ้งติ้งใช่ไหมคะที่เขาเรียกเนาะ ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเรากำลังจะมัดนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จัดทรงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมัดแบบนี้เลยค่ะ เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราจะมาร้อยเป็นอุบะ เป็นตุ้งติ้งนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลยค่ะ จะบอกเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าพวงมาลัยที่ดีมทำนะคะ เป็นตามจินตนาการของดีมเองนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่า ดีมก็ไม่ได้แบบเรียนร้อยมาลัยมาโดยตรงนะคะ แต่ว่า ดีมก็อยากที่จะทำนะคะ แล้วก็บังเอิญได้ทำแล้วก็เลยอยากทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างเลย โดยเฉพาะช่วงนี้ดิม มีการผ่าตัดเล็กน้อยค่ะ ก็เลยได้ดูแลตัวเองอยู่บ้าน แล้วก็ ว่างค่ะ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูค่ะ ทุกท่านค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยครึ่งที่ร้อยไปเมื่อกี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่ร้อยเต็มนะคะ ทุกท่านค่ะ ร้อยไปเมื่อวานนี้ค่ะ เราสามารถที่จะไหว้แม่หรือเราทำแบบนี้ไว้ไหว้พระด้วยก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ช่องดรีมแอนพาไปขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ชมช่องดรีมแอนพาไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ดรีมไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ